สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว แห่ส่องเปาวลี แบ่งปันเลขเด็ดเซียมซีหลังไปไหว้พุ่มพวงจากไป ยี่สิบเก้า ปี วันที่ สิบสาม มิถุนายนของทุกปีจะเป็นวันครบรอบการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ซึ่งปีนี้จะเป็นการจากไปเป็นปีที่ ยี่สิบเก้า ของแม่ผึ้งโดยเปาวลีพรพิมล ลูกทุ่งสาวชื่อดังได้เดินไปไหว้และทำบุญให้แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ งานนี้เปาวลีได้โพสต์คลิปลงใน ไอ จี เปาและพี่ตีมาทำบุญและมอบเงินทำบุญที่ได้จากการ ไลฟ์ร้องเพลง งานแม่ผึ้งเมื่อปีที่แล้วมาถวายให้หลวงพ่อที่วัดทับกระดานค่ะ มีโอกาสได้ร้องเพลงถวายแม่ผึ้งกันด้วย ซึ่ง สิบสาม มิถุนายนนี้ก็จะครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีจากการจากไปของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ และเปาวลีได้ยังเสี่ยงยังได้เสี่ยงเซียมซีและใจดีแบ่งปันโพสต์ภาพตัวเลขบนเซียมซีมาฝากไว้เป็นเลขเด็ด โดยเจ้าตัวโพสต์ว่าเลขเด็ดวันนี้มากันคนละตัว ซึ่งแฟนๆตาม ต่างมาส่องหาเลขเด็ดกันมากมาย บางคนก็บอกว่าเห็นเป็นเลข หก เลขสอง บางคนก็บอกว่าเลขเก้า หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไป ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไป สวัสดีครับ